อ่ะเอาใหม่เอาตั้งคำถามใหม่นะ
ถามว่าไก่เก้า
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะไก่เก้าขามีกี่ตัวนะพี่ออม
ไก่เก้าตัว ไก่เก้าขามีกี่ตัวใช่ไหม
ใช่
ก็
ไม่ต้องถามงี้ก่อนไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
เออเออ
มีสองขา
แล้วถ้าไก่เก้าขามีกี่ตัว
ไก่เก้าขามี เดี๋ยวนะสามสี่ ห้า กี่ตัววะห้าหกตัว
ตัวอะไรวะ
อ่ะแล้วทำไมมันหกตัวนับได้ไงวะน่ะ
ไก่เก้าขามีตัวเดียวค่ะ
สงสัยแกนับแบบนี้หรือเปล่าไก่หนึ่งตัวมีสองขาไงแล้วก็สองขามาคูณห้าตัวอะไรเงี้ยเออก็ได้10ขา
เออใช่
อ้าวเก่าไก่
อะไรเงี้ย อืม
ไอพี่ตนก็บอกว่าไก่เก้าขามีหนึ่งตัว ตัวหนึ่ง
ก็ถ้ามันก้าวปุ๊บมันก็จะไปไม่ได้ไงถ้ามันไม่ก้าวถูกไหม
ไก่เก้าขาก็มีทุกตัว
มีทุกตัวมันมีหนึ่งตัวได้ไง
เอ้า
อ่าเนี่ยคำถามก็ส้นตีน
ก็มันมีตัวเดียว ก็เลี้ยงตัวเดียวมันก็มีตัวเดียว
เฮ้ย แต่พี่ออมน่าจะ
คำถามก็ส้นตีน
แต่พี่ออมน่าจะ
พี่ออม
พี่ออมน่าจะพูดจริงว่ะ
น่าจะไม่เคยได้ยินนะคำถามเนี้ย
พี่ออมอย่าแกล้งหนูบอกว่าอย่าแกล้งไม่เอา
เออ
เออเนี่ยชอบ
ไก่เก้าขามีห้าตัวจะรั่ว
ไม่แกล้งแล้วต่อไปนี้พี่ไม่แกล้งทุกคนแล้วอ่ะพี่จะเป็นคนพูดจริงๆเออ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ไก่เก้าขาเท่ากับไก่เดินนั่นแหละ
พี่เออละ
อืม
คำถามมันกำกวมอ่ะคำถามมันกวนตีนเถอะ
พี่ยังไม่คิดได้รอบคอบฮัลโหล
เออฮัลโหลมีใครอยู่บ้างไหม
เออฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
เออฮัลโหลคุยโทรศัพท์ไว้ส้ม
เออ
โอ้โหอ่ะ
พี่ออมอย่าพาน้องได้ปะ
อืมอย่า
เออพี่ออมไม่ผ่านอ่ะเออ
ไอ้ส้มมา ไอ้ส้มมันแซ่มแล่มมาก
โอ้พี่ออมปึกแล้วมาผ่านเนอะฮัลโหล
ดีนะไอ้เม็ดมันไม่ตื่น
บุ๋ยมา
เดินคนไป
ว่าไงบุ๋ย
แล้วก็เดินมาก็
พี่เบนพี่เบนตื่นขึ้นมาเลย <laughs> พี่ออมโดนยับแล้วเนี่ย
บุ๋ยขึ้นมานั่งสิ
ไม่แล้วพี่เมย์เป็นคนถามคำ แรกๆเลย
แล้วก็ลืมแล้วปะ
แต่ว่าพี่เมย์เขาจะขึ้นมาบอกว่า พี่ออม ถามไวตอบไว ไก่ไก่หนึ่งตัวมีขาสี่ ตอบอย่างไวอ่ะ
เออเอออะ
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขาสี่
สี่ขา
อ้าวที่ไป search ในเน็ตมันก็มีสี่ขา
ไก่ว่าโหมีสี่ขาวะ
เขาเถียงจัดเลยเขาเอาไก่พิการให้ดู
ไก่พิการ เออแล้วไก่พิการให้ดูมันก็ยังไม่เชื่อว่าไก่มีสี่ขา
โอ้สภาพ แล้วต่ออย่างไวสี่วะซ่าน
เอาไป เอาไปเล่นกับใครดีวะ
เนี่ยพี่บิวพี่บิว
โอ้ยจะรั่ว
ไอ้บิวขึ้นมาเร็ว เออลองขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเล่นขึ้นมาก่อนพูดก่อน
พี่บิวพี่บิวขึ้นมาขึ้นมามีคำถามจะถาม
ขึ้น
ส้มส้มให้พี่ออมเขาเป็นคนดำเนินรายการ
โอเค
บิวถามไว้ต่อไป ไอ้บิวเปิดไมค์
กินอะไรอ่ะ
ถามไวตอบไวนะ ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
ฮะ
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา ตอบดี ไอ้บิว เนี่ยไม่มีใครเล่นด้วยว่ะ
จบแล้ว
พี่ปาล์มพี่ปาล์มพี่ปาล์มขึ้นมานี่
จบละ ไก่มันกินไม่ได้
พี่ปามารู้พี่มาฉลาด
เออปลามันฉลาด
เธอจะกินอะไรคะมันกินบ่ได้เดนี่ รู้เรื่องไหม
เออมันกินบ่ได้เด้
เออมันกินบ่ได้เด้
มันกินไม่ได้
มันต้องเอาไปต้มสุกก่อนเด้
ต้มสุกเราก็กินไม่ได้ดิ
ทำไมชอบแซมเล่มพูด โอ้โห
เออไอ้ส้มแซ่มแล่มว่ะ
เออไอ้ส้มเส้นแน่มมา
ไอ้ส้มว่าแซ่มแล่มเด้
เอออย่ามาเส้นแน่มเด้ ทำเส้นแน่มมา เกิดเป็นแมวยังเส้นแน่มอยู่
แซมเล่ม พี่ส้มโดนโดน
ผมผิดอะไรครับ
เอ็นดูอ่ะ
ผมผิดอะไรเนี่ย
ให้มา ให้มาว่าส้มน้องพี่เนี่ย
พี่ไอโซนให้ทายว่า พี่ส้มอายุเท่าไหร่
ฮะ พี่ส้มเหรอ
เออ
ใช่
27
ฮะ
ฮะ
27
อืม
โอ้
ถูก
เกิน ก็เกินไป
อายุเท่าบังอ่ะ
โอ้โหส
<laughs> บังก็ 27
ใช่ไหม
ภาพ สภาพ
แล้วต้อง27ไหม
บังฟูนี่แทบจะเป็นพ่อผมแล้วบอกเลย
อืมใช่
ก่อนหน้านี้ก่
แล้วโซอายุ 27เหรอ
อะไรนะ
อนจะมาเปิดสั่งเจ็ดโลกก็เคยอยู่ใจบางมาก่อนนะเนี่ย
อยู่กับพี่บังใช่ไหม
เลิกพูดเถอะคำว่าใจบางเกลียด
ไอ้
โอ้พี่บางแกคบทีสี่ห้าคนนุ่น
ขนาดอยู่ห้องขังยังคิดเลย
อะไรนะ
ครบ ครบทีสี่ห้าคนนุ่น
เออเวลาเขาคุยกับผู้หญิงสี่ห้าคนนุ่นพร้อมกันน่ะ
เว้อ
โอ้โห โอ้เกิน
ไม่อยากเห็นหน้าเขาอ่ะ
ใครนะ
MaewSom เคยเห็นหน้าเขาไหม
ใครครับ
เออเคยเห็นหน้าเขาไหม
เออยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย
บางฟุกอ่ะ
บางพวกโอ้โหพวกกูเขาคอกันตลอด
ไม่ได้
เป็นไงหน้าตา
ผมมีทุกรูปอ่ะมีที่เขาคุยกันอ่ะในแชท
มันกินไม่ได้ค่ะหนูต้องกิน
ไม่อยากเห็นอ่ะ
หนูไม่เคยกินไก
ไม่ไม่ไม่ผม
่ดิบนะคะ
มันต้องมีค่าแบบว่า ค่าแบบยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าสินน้ำใจ